มาพบกับ DriveMo Channel ผมวันนี้จะเป็น V Standard นะครับ เปลี่ยนนิดนึงฮะเติมของมา
เป็นชุด DBS 01 เอ้ย ไม่ใช่02 ทั้งคู่เลยครับ
เป็นของเกียร์กับแองเฟนะตอนนี้ใช่เดี๋ยวลูกเกียร์เป็นไงไปดูนะครับผมโอเค
แองเฟ ขี้กับ
ได้ขีดเติมของ
เป็นอะไรมัน
เปิดหา
เรารีบทำไมวะเรายังไม่ได้จั่ว5เลย
นั่นน่ะสิ
เปลี่ยน3 3 โอ้โห หน้าตาคุ้นๆนะเราอ่ะ
เป็น4ใบแล้วกันโอ้โหโหโหมือกู เหมือนที่ซ้อมกันเลยนี่นะ เริ่มแล้วผม
เอ้ยเล่นเป็นจั่วครับ ไหนหนึ่งจั่วหนึ่งครับ ทำได้เลย
ตัวไอ้ ตัวหนึ่ง คลิกชิวอยู่ไหน เดี๋ยวนะ
ควิกชิล
เอ้ยลืมฟอร์ด
อยู่นี่
โอเค8,000ตีเลย
ปล่อยครับ
รอพลังงานตัวกันหนึ่ง
เช็คเกียร์2ครับ
ผ่านเทิร์น
เอาเดินจั่ว นี่แล้วกันออกสกิลเมื่อลงเคได้อยู่ เคาน์เตอร์บาร์โซบาร์ เสิร์ชเทค1ใบเอาการ์ด มาแปะแดม นี่แล้วกัน จากนั้นฮิว1ครับเอ้ย ฮิวดังความเฉย ฮิว1ครับแล้วก็สกิลตัวเกณฑ์1ครับที่ถูกไล่ทับเอาการ์ดจากในแดม1ใบขึ้นมือแล้วก็เอาหน่วย1ใบไปแปะแดมทำทำไม
ฟังแล้วฟังแล้ว
9,000ตี
กลางแล้วครับ
เช็คกับเกณฑ์3
โอเคแวน
ดีนะไม่หยิบมาแปะเมื่อกี้นี้
จัว
ไม่งั้นแล้วก็
อะไร หลุดอีกแล้ว เหมือนตีบายลงครับคอละศูนย์
ปล่อยครับ เช็คเกณฑ์1ครับ
โซ่ ตัวกันหนึ่งใบ เหมือนตีครับ
ปล่อยครับ
เช็คเกตหนึ่ง
ฮิวพอแวนครับฮิวได้
โอเคผ่านเลย
รันจั่ว ไร รามิลเรมิล โปรเทค1แล้วก็
ผมรอคุณได้เสมอ คุณมองอะไร
ก็ได้บาร์1
ผมเมื่อย
ผมมองคุณขยับโยกย้าย
หยิบ ได้เป็นเช็คครับเกียร์2
โอเคครับ
ตอนนี้คุณดูอยู่ไม่สุขเลยนะครับตัวเอง
ก็คือว่าผมเมื่อย
อะไรเนี่ย
มันตะคริวจะกิน ผมไม่ได้คิวอยู่ขาชา
3,000
คุณนั่งอยู่กับผู้แข็งแกร่งนั่งให้สุภาพหน่อย
ก็ได้บาร์ เอาหัวกองมาแปะครับ
ไม่ครับเดี๋ยว
โอ้โห บายตัวเองด้วย
โอเค
ผู้แข็งแกร่งต้องนั่งอยู่จุดสูงสุด
ยืนเล่นได้กูยืนเล่นแล้วตอนนี้
เคป๊อปเคป๊อป
ตีเลยแล้วกัน12 ไม่เปิด
พอแล้วกันครับ
เช็คครับคิว
อยู่แล้ว
เสียงกรีดร้องของคนที่ได้หิว
พลังข้างพลังเท่าไหร่11,000ป่าวะกูลืม
พลังข้าง แล้วก็เช็คไม่มี trigger
เมทเช็คครับเออของใหม่
อันนี้ดีครับ19
คลิกสแตน เอาผมดูนะ
เมื่อกี้มีดำเทียมใบหนึ่ง
ใช่
ก็ แบบหนึ่ง
เอานั้นลงดอกใช่ไหมเออ
ใช่
เอาใต้กอง
อยู่นี่แหละ ไม่เอาขึ้นมือ
อ๋อโอเคอุ้ย
แต่กูกำลังคิดอยู่ว่าจะหยิบอะไรดีอ๋อ
อะไร
ลืม
อะไรไม่รู้แต่ผมจะเพิ่มความแรงในการใช้ฟรอสผมขอ
เล่นพลาดว่ะ
สไตโต
พลาดสุดๆเลย
สไตล์
ไอ้นี่ ไม่นะร่างเบลของผมมันออกมา ร่างเบลผมออกมาไม่นะผมต้องผูกมันเข้าไป ลงครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนใบได้ไหม
เอาสองใบ
ไม่ได้เปรียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับการเวลาไทม์ลีมันออกมาซะ
โอเค ลงครับถ้าเจอนี้ขอการสองใบอ่ะ13ตีการสองใบขอนะ
ไม่ใช่แถวนั้นดิทั้
ใช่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 
งเดินดิ ปล่อยแล้วกัน เช็คเกสอง
25ตีโซบา ตัวนึง
25ดอพาเวน
แวนตี
จวดหนึ่ง
อันนี้ก่อน
ตีเท่าไหร่นะ
15ใช่
15 25 35อันนี้มัน38แล้วนี่หว่า23 3เอ้ย
37 ใช่
37เอ้ย 37
แค่หนึ่ง จีเอาแวน
เว้ย ลืม ต้องขอกาด2ใบ
ใช่
เพื่อนมาหน่อยอ้อมันที่จบแล้วเนี่ยเอ๊ะไง
โอเคครับสกิลครับ
ใช่
ทิ้งมือสองใบทิ้งเป็น
เมื่อกี้คนที่ทำเสียงเป็นคุณไม่ใช่เหรอครับ <laughs> คุณเรียกผมทำไมเนี่ย
ทิ้งคนนี้ ผมไลท์เอ้ย ครับครับฟอส
เฮ้ย
สกิลครับ เคาน์เตอร์บาร์ก่อน
ไม่ต้องมามองหน้าผมผมไม่ได้ส่งซิก
ผมได้จั่วหนึ่งจากคนนี้ สกิลวันหนึ่งครับโซบาร์หนึ่ง อันเลือกเป็นคนนี้แล้วก็เก็บเกรดสี่ ไปใต้กล่อง แล้วได้จุดบวก5,000แวนบวก15,000เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ห้ามพิทักษ์ ขาดสองใบ
52
มาแล้ว ดอกพลังค่า สกัดหนึ่งใบ ไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษครับ18 28 33ขาดสองใบ
เช็คเกียร์ 3โอ้ยโอเค
ไม่นะผมจะเอาแดมเสร็จนะผ่านเทิร์น
เริ่มจั่วครับ สกิลรามิลครับเริ่มต้น ride phase ครับมี damage 4ใบ
ครับผม
หยิบการ์ดจากใน dam 1ใบขึ้นมือได้ พอไหมเนาะ2เฮ้ยพออยู่ มันมีกี่ใบนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
11ใบ อ๋อต้องเอาหัวกองไปแปะด้วย
เป็น
ไม่เป็นไรครับ
โอที
พอครับ
ครับผม
โซบัสหนึ่ง เสิร์ชโนเกียว
คำเหี้ยอะไรวะ
มีคนเป็นตุ๊กตาล้มลุกแล้วเนี่ย เขาพร้อมที่จะโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา
ถ้าไปทำมาเหมือนเล่นเด็กโนกิเอลในแดมมีแต่โนกิเอล
สุดยอด
ก็ รัฐบาลหนึ่ง โซบะเสิร์ชหนึ่งใบแปะ
จะลุกมาตีผม
แล้วฮิวหนึ่ง ฮิวเป็น คนไหนดีนะ ฮิวนี้ละกัน คาร์บาสามแล้วก็ฮิวสาม
โอเค
ดูนี่ สามใบ แล้วก็เลือกแปะสาม นี่กับนี่ เดี๋ยวนะกูต้องมี5แดมดิแล้วนี่อีกใบหนึ่ง
โอเคมีอะไรมา
คาร์บา
อันหนึ่งไว้ขึ้นมา
เช็คยอมเยว
แหวนลุกกระทั่งแหวน
<laughs> ไม่มีทิกเกอร์ครับบวก3,000
โอเค โอ้
ก็
ตีไม่แล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว
ตกแล้ว
ไม่ต้องเป็นเกรด3
อยู่ตามกู
ไม่เป็นไร
โอเค
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
โอเคแต่ผมโดนจากไฟเตอร์เอสไฟเตอร์เอสไม่โอเค
เอาพูดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ด้วยการลำเทคผมรอได้เสมอผมจะเขียนท่าไม้ตายของเขา
เย่
นะ
ผมไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับการเวลาไทม์รีบมันออกมา
สักครู่สักครู่
อ๋อโอเค
ยูนิตนั่นแหละจงไทม์รีบมันออกมาซะ
ขอดูดอกแล้ว มีอะไรได้เลยแม่งเอ่ยตรงไหนตั้งตัวเอ้ย
เอา
ฮิวหนึ่งกำกลับมาแล้ว
การเวลาทำให้แดมหายไป
พลาดแล้วเฮ ต้องยอมเลย ว้าน่าเสียดายจังแต่ต้องกูต้องยอม เก็บเข้าโซ
โอ้
ก็ อารมณ์หนึ่งมาแบบ
บวกพลังว่าไงนะ
บวกครับ และทีเนี้ย ได้เจอฮิว12ตีข้าง
เท่าไหร่ดี ให้เอาละกัน5 บาท เดี๋ยวมันเนี่ยแป๊บนึงนะอ๋อทัน
ให้อาริกาโตโกเซมัสอะไรอ่ะ
ตีเท่าไหร่ใช่ไหมไอเวน
อันนี้17เอ้ย18 18 21 21 41
43
แวนตีโซบาร์ ไงแดม แล้วก็ลุกทุกตัวที่หน้าเหมือนกัน มีตัวนี้ไอ้นี่ไอ้นี่
โอ้
แล้วก็บวกตัวละ5,000ก็จะเป็น 30,000
แล้วก็ลุกได้สามได้จวนหนึ่งมั้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ได้จวดหนึ่ง
โอเค มันคุณมีกี่ใบแล้ว
มี5ใบ
ผมปล่อยแล้วกันแวน
เช็คไม่มี trigger ครับ second check ไม่มี trigger ครับโอ้โห
โอ้ย
เล่นพลาดว่ะ
หยิบจากแดมขึ้นมือได้ไหม
คนนี้มีการ์ดใน dam คว่ำหรือ1ใบหรือต่ำกว่า ได้รับความสามารถ boost 21 31
จะแรงได้ตรงนั้นสิ ผมขอ เอ้ยเอาตังค์ตัวเด็ก ผมปล่อยแล้วกัน เธอหน้าไม่รอดต้องเก็บไว้โอ้ยไม่อยากปล่อยเลย ไม่น่าปล่อยเลย
18 48 48 51
51 ฮิวทิกเกอร์ ผมฮิวหนึ่งดาเมจ
เชิญนะ เก็บ1ใบกับใต้กล่อง
โอเค
จาก skill ของน้องคีเอลที่แปะไว้ตั้งแต่ต้นเกม
เอาผมนะ
ครับผม
ตัว ไลท์
แล้วกูไปเก็บโยเมทำไมวะ
ไม่นะทำไมลงไป โอเคครับ
เก็บผิดตัว
ผมขอสไตล์เป็นเนคเท แล้วก็ผมขอ อันนี้บวก5,000ตีครับสบาย อีกตัวนึงเป็น25
27
แวนตีครับ25,000เท่านั้น โอ้เชิด ได้ไปสอง ไปสองสกิลรีไทร์มันนะทิ้งมือสองใบ สองคนนี้ไปเลย ไม่ใช้มันแล้ว ไลท์มันสภาพสแตนแล้วก็ฟอร์สหนึ่ง ไอคนนี้ตัวเองบวก15,000แวนตี เขาตะบานหนึ่งครับ เป็น43,000ห้ามพิทักษ์
ค่านั้นเท่าไหร่
21 31 41กดเทค46ไม่รวมทิก
ปล่อย
เช็คเกียร์สอง โอ้ย คู่เมื่อกี้ก็เกียร์สอง
เช็คคิวพาเวนยิวได้
คุณไฟต้องฮิวงั้นเหรอ
เปล่า ผมมี4แดม
โอเคเมื่อกี้ดังที่5สินะ
ใช่
โอเค
กูฮิวใครดีเนี่ย เล่นไม่ถูกเลย ฮิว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  ฮิวดีไปก่อนแล้วกัน
มือคนเหลือกี่ใบนะ
4ใบ
46ห้ามพิทักษ์บวก5,000เดี๋ยวบอกว่าถ้ามึงได้ฮิวอีก
ไม่ตาย
โอเค ผ่านเทิร์นครับตายใช่ไหมเป็นไง
เขาเดินจั่วครับ skill เริ่มต้น ride phase ครับ
โอเค
เอาหัวกองไปแปะครับตายครับรอเล่นครับ
เอา ตกใจหมด
แล้วก็หยิบ1ใบขึ้นมือครับ
โอเคครับ
ride ครับโอเค
มานั่งคิดเลยทีนี้โอ้
ทำอะไรดีนะ
กูจะอยู่ไหมนะเนี่ยกูอยู่ไหม
มันมีกี่ใบนะ
นะผมนับให้ ไม่น่าอยู่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ข้าวไปอ่ะ
น่าจะตาย จากการใส่ถังของผม <laughs> ดีนะมันไม่มีโฆษณาอะไร
คอร์ส ลงสนามคอร์ดบาร์3ทิ้งก้านเหนือใคร
โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฮิวนี่ฮิวนี่
เอาอีกแล้ว
แปะ แล้วก็แปะอีก2ใบเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูขอทำไอ้ที่แม่งเลยดีไหมเนี่ยเออกูทำถูกแล้วล่ะ ฮิวแม่งไปด้วยเลยไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ นี่อีนี่ขอเปิด5เปิดทำไมไม่รู้ แต่เปิดไว้ก่อน5เป็นการเข้าแดบบวก5,000นะ
ครับ
ตีเลย
ไปเท่าไหร่นะ
อันนี้21ครับ
มือคุณกี่ใบนะ
มือมีแค่4
อ่ะ28
ครั้งนี้
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
จริงๆกูจะทำ2ครั้งเลยแต่กูไม่มีการสับมือ21เฮ้ย21ได้ไงวะ อ๋อ21ถูกแล้ว24 21 41
ตายวะ อ่ะพี่จี๊บไปก่อน
ตีครับโซบาร์ หงายแดม ลุก แล้วก็จั่ว2
เท่าไหร่นะ
แป๊บนึงนะอันนี้บวกคนละ5,000
25 35
อันนี้3 20 25
38 2ได้ครับ
เช็คไม่มี trigger second check คี
โอ้โห
มือมีกี่ใบนะ
5ใบเท่านั้น <laughs> 5ใบเท่านั้น
ล้างนี่แล้วกันคีเอนี่
โอเค
เอ้ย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 ดีไม่ได้
โอเคไหม น่ะ
ผมรู้คุณมีพีจี
ก็เจ็บที่มันจะต้องเสีย ทำอะไรผม
ตีเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขี่ข้างนี้
ผมกี่ดำ
เอาข้างนี้ดีกว่า
โอเค
ไม่เป็นไร
ก็แรงเหมือนกัน
ผมรู้มีพีจียังไงกูก็ต้องการตักเล่นนึงอยู่แล้ว
มันเท่าไหร่นะไอ้นั่น
ข้างนี้เหรอ
นั่น
ข้างนี้21 41 2ขี
ไอ้นั่น
ข้างนี้51
ลาก่อนเกรด3ของกู
51ทีเดียว
เกรด1แต้ม มือคนกี่ใบนะ
2 3 4 5 6 7 8
ผมขอไล่เป็น next page เลยแล้วผมก็ ขอเป็นคนนี้ ตัว ดีนะผมเลิกแล้วกันผมโยนเกมคาราบาถึงมือแวนบวกได้ แวนตีแล้ว25 3ได้
ชิบหาย ชิบหายกันหมดแล้ว
โอ้6ใบสินะ คีย์ครับ อข้างนี้ อีกได้หนึ่ง คีย์ครับ อข้างนี้ อีกได้หนึ่ง ฮิวครับมีกี่ดำ
มี5แดม
อ๋อฮิวแล้วเหมือนกัน5 ดำอข้างเดิม สกิลครับ ทิ้งมือ2ใบผมเอาฟอร์สให้เขาเลย สองคนนี้เป็นซะ ตัวเองบวก15,000 นี่5,000 25,000ตีสบัด ตัวหนึ่ง
27
วันตีครับ38 7เกียร์สอง เกียร์สอง ตีครับคาราบาลหนึ่ง บวก5,000ห้ามพิทักษ์21 31 41 51 61 71 81 81 86 3คิ
ถ้าผมบอกว่าบนมือผมอ่ะมัน trigger หมดเลย
ไม่พอหรอกครับผมตี86 2คลิ
สองใบได้เป็นฮิวเว้ย
ไม่นะผมทำอะไรลงไปแล้ว
ขี้ เราเล่น
โอ้เกือบตาย
ฮิวอยู่นี่อีกใบ
ถ้าไม่ถือ PG เมื่อกี้ตอนแรกเมื่อกี้นับมันไม่พอนะแต่ไม่พอกัดมันพอเฉยเลย
ไม่ก็ตอนแรกอ่ะ
อ๋อไฟนอลฮอล
ถ้ากูมีสับมือกูจะเอาไอ้เฮียนี่ลงมา
อ๋อเอามันตีเบานี่หว่า
ใช่
ไอ้เบาน่ะเมื่อกี้กูดูแล้ว
แต่กูไม่มีสับมือไงกูมีไอ้เนี่ยรออยู่ใน drop อยู่แล้วใบหนึ่ง
อ๋อ
สับมือไม่ขึ้น
โอเคประกันชนะของเกียร์อย่างยากลำบาก ดีนะไดโม
ผมเล่นพลาดด้วย
เกียร์ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเผื่ออาจจะมีคลิปวีมาบ้างนะถ้าเติมของ
ขอบคุณครับ
แต่วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้วยนะ